หัวข้อ การตั้งค่า Compressor Rack Setup นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาตั้ง ค่าของฝั่ง Compressor นะครับ สามารถ กดเข้าไปที่พารามิเตอร์นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปครับ แล้ว กดที่ PR2 ครับ แล้วก็หา นี่นะครับ Compressor Rack Setup นะครับ สามารถกดเข้าไปตั้ง กดเซตเข้าไปครับ จะมีโค้ดนะครับ C0 นะครับ ก็คือ ความหมายก็คือ อยู่ตรงนี้นะครับ Kind of Plant ก็คือเลือกแผ่นที่จะ ทำงานนะครับ ความหมายในมันจะมี 1A 1D 0A 1D อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ใน manual นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ก็คือ ที่เราตั้งไว้เป็น 1A 1D ก็คือ control ในฝั่งของคอมเพรสเซอร์แล้วก็คอนเดนเซอร์ร่วมกันนะครับ ส่วนต่อไปครับ C1 C2 C3 นะครับ จะมี ทั้งหมดจำนวน 15 โหลดนะครับ ก็คือ C นี่ก็คือเป็นโหลด เรามองว่าเป็นโหลดนะครับ C1 โหลด 1 C2 โหลด 2 C3 โหลด 3 นะครับ กดลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี C4 C5 ไล่ไปจนถึง C15 นะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ เมื่อเราเลือก plant ที่ C0 นะครับ ไปแล้ว แล้วก็มาเลือกโหลดนะครับ ต่อไปว่าเรามีคอมเพรสเซอร์ และแฟนจำนวนกี่ตัวนะครับ ในที่นี้เราจะจำลองเป็น คอมเพรสเซอร์ 3 นะครับ แล้วก็แฟน 3 ก็จะตั้งเป็น C1 เป็นคอม 1 นะครับ CPR 1 ก็คือโหลด 1 นะครับ โหลด 2 ก็คือ CPR 1 ก็คือเป็นคอม 2 C3 ก็คือเป็น CPR 1 ก็คือคอมเป็นโหลดที่ 3 นะครับ ก็คือโหลดคอม 3 โหลด แล้วก็มาตั้งเป็นโหลดแฟนต่อไปครับ ก็คือ C4 4 ก็จะเป็นแฟน 1 นะครับ คือโหลดนี้ C5 ก็คือโหลด 5 ก็จะเป็นแฟน 1 เหมือนกันนะครับ C6 สุดท้ายก็เป็นแฟน 1 เหมือนกันนะครับ ก็คือ โหลดแฟนจำนวน 3 โหลด คอมจำนวน 3 โหลดนะครับ ส่วนโหลดต่อไปนะครับ ที่ไม่ได้มีการ ต่อใช้งานนะครับ เราก็ตั้งเป็น NU ไปนะครับ อันนี้ ทางลูกค้าต้องตั้งให้ถูกนะ เพราะว่าถ้าตั้งไม่ถูกมันไม่สามารถคำนวณการทำงานออกมาได้นะครับ โอเคครับ